สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผมร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเบอร์โทรศูนย์เจ็ดเก้าห้าสี่สามสองสองห้าผม วันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถตักสองคันนะครับผมเป็นรถ แอล ห้าสิบ อุปกรณ์สามชิ้นหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยครับผม คันนี้เป็นรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เป็นรถตักนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับเป็นรถไล่นะครับผม คันนี้เจ้าของซื้อเงินสดมาเลยนะครับ เป็นชุดตักนะครับเป็นจัตุรัสรวมช่างนะครับผม ยกได้สูงนะครับผม แข็งแรงดีนะครับเหล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยครับผม รถคันนี้ปีหกสามนะครับ มาดูไมล์นะครับ สองพัน หกร้อยสิบ ชั่วโมงนะครับผม รถไล่สวยๆเลยนะครับคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับผม เป็นรุ่นม้าศึกนะครับ อ่าดูได้เลยนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ผลิตมาไม่ ไม่หลายคันนะครับ เห็นไหมครับ บางคนนะครับบางคนเป็นพลาสติกนะครับผม ครอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นเหล็กแล้วนะครับผมอ่า ดูนะครับ รถไล่ไม่เคยแกะน็อตทั้งคันนะครับ สวยๆเลยมีอุปกรณ์ใบดันนะครับ ชุดตักนะครับแล้วก็ที่ถ่วงหลังนะครับผม ยางเต็มสี่เส้นนะครับ เห็นไหมครับ เครื่อง Mark คิว ซี นะครับ อยู่ที่เดิมทุกจุดนะครับผม เครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับ มาจากโรงงานนะครับผม ลูกหมากนะครับคานหน้านะครับไม่เคยถอดนะครับแน่นๆเลยนะครับ รุ่นม้าศึกครับผม สภาพดีไม่มีสนิมนะครับผมคันนี้นะครับ มาดูช่วงท้ายนะครับ ที่ถ่วงนะครับที่ถ่วงหลังใส่ซ้ายก็ได้นะครับผม มาดูช่วงท้ายช่วงท้ายรถไล่นะครับจะสวยนะครับผมแห้งๆเลยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด จะเป็นก้ามปูแล้วนะครับผม อ่าเห็นไหมครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ ไม่เคย เปลี่ยนซีลล้อหลังเลยนะครับมาจากโรงงานนะครับผม อยู่ที่เดิมทุกจุดเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะไอ ซีลล้อหลังนะครับทุกจุดเลยไม่เคยแกะเลยนะครับ สวยๆเลยรถก็ยังไม่ได้ล้างนะครับผม ยังสวยขนาดนี้เลยนะครับ กระทะล้อนะครับ เห็นไหมครับรถไล่นะครับ สวยเลยนะครับ สภาพเดิมโรงงานนะครับผม มีหน้ากากด้วยนะครับผมอ่ามีไฟให้ด้วยนะครับเวลากลางคืนนะครับ ไฟสว่างเลยนะครับสปอตไลท์นะครับผม อ่ามาทดลองระบบ ดูนะครับผมอ่ารถคันนี้เจ้าของเก่านะครับซื้อเงินสดมาเลยนะครับผมอ่า ใช้ยังไม่คุ้มเลยนะครับแต่ลูกค้าที่จะซื้อไปคันนี้คุ้มแน่นอนเลยนะครับ อ่ายกดูหน่อย อ่าชุดตักดูหน่อยครับเห็นไหมครับสูงไหมครับ ดูนะครับ อ่าสูงมากเลยโอ้โหนะครับ ใช้งานแบบ ตักที่สูงได้เลยนะครับผมอ่า ลูกค้าไม่อยากใส่ตักถอดออกง่ายๆนะครับ ถอดออกง่ายๆเลยนะครับ ถอดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ใช้ที่ค้ำนะครับ อ่าแล้วก็ถอยรถออกเลยนะครับ เอาไถนาก็ได้นะครับผมอ่าเอาตักออกนะครับเอารถไปใช้งานไถนาก็ได้นะครับผมใช้งานอย่างอื่นก็ได้นะครับผม ไม่มีดนะครับ โอเคครับเห็นไหมครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผมช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับ โอเคนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ใบดันนะครับ แล้วก็ที่ถ่วงหลังนะครับแล้วก็ชุดตักนะครับ ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผมหรือลูกค้าไม่สะดวกมานะครับก็โทรสอบถามรายละเอียดจองทางออนไลน์ได้นะครับผมเรามีนร้านจัดส่งจริงนะครับผม เดี๋ยวมาดูคันต่อมานะครับผมอ่า เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม รถคันนี้ปีห้าเก้านะครับผมเดี๋ยวมาดูไมล์นะครับ ไมล์ สองพันหนึ่งร้อย สิบแปด ชั่วโมงนะครับผม อ่าเล่มพร้อมชุดโอนนะครับ คันรถตักคันนี้ก็เล่มพร้อมชุดโอนนะครับผมอ่า ยางใหม่ สียางใหม่ข้างหน้านะครับผม สภาพเดิมนะครับ เป็นชุดตักของคูโบต้านะครับผม แอล เอ ห้าแปดแปด นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ รถคันนี้ก็ ยางดีนะครับยางหลังดีนะครับยางหน้าใหม่นะครับ มาดูช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายก็ไม่เคย รถตักจะไม่ค่อยได้ไถนาเลยนะครับ หลักๆเลยคือ ใช้งานตักอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ เห็นไหมครับรถไม่เคยผ่าท่อนเลยนะครับ มา คิว ซี จากโรงงานนะครับผมคันนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยนซีลล้อหลังซ้ายขวานะครับผม แอล ห้าสิบ จนเป็นกล้ามปูแล้วนะครับผม อ่า เห็นไหมครับรถไร่จะเป็นอย่างนี้นะครับผมไม่ใช่ลงนานะครับรถไร่กระทะจะสวยถ้ารถลงนานะครับ มันจะกระทะดำนะครับผม น้ำ อ่าดำๆนะครับ เห็นไหมครับรถไม่เคยผ่าท่อนเลยนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างนะครับคันนี้เข้าเข้ามาใหม่เลยนะครับ อ่า คันนี้มีอุปกรณ์นะครับ ชุดตักนะครับผม ชุดตักของคูโบต้านะครับ กับที่ถ่วงหลังนะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกินสี่ร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผมทดลองรถระบบดูหน่อยอ่า เดี๋ยวให้ช่างเราเคลียร์ขับดูนะครับทดลองระบบดู นะครับ เครื่องแน่นๆนะครับผมการันตีได้เลยเครื่องไม่เคยแก่นะครับผม รถไม่ได้ใช้งานหนักนะครับแค่ตักนะครับไม่ได้ไปไถนาเลยนะครับ อ่ายกดูหน่อย อ่ายกชุดตักดูหน่อย อ่า ก็ยกสมเหมือนกันนะครับผม แอล เอ ห้า แปดแปด นะครับผมชุดตักของคูโบต้านะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับผมแต่ตัวนี้ก็ จัตุรัสรวมช่างนี้ ยกสูงกว่านะครับผมดูนะครับ เห็นไหมครับ ยาวกันสูงกว่ากันนะครับแล้วแต่ชอบนะครับผม อันนี้ไม่ไม่ ให้เหล็กหนาๆเลยนะครับ โอเค มาดูคันต่อมานะครับ เป็นรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผมอุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับใบดัน ผานพวนโรตารี่นะครับสามชิ้นเลยนะครับผม มี ใบดันเราเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ใบมีดนะครับผม มีหน้ากากให้ด้วยเรียบร้อยนะครับผม ยางดีสี่เส้นนะครับ รถคันนี้ปีห้าเก้านะครับผม ไม่อยู่ที่ หนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบห้าชั่วโมงนะครับผมคันนี้เราเก็บงานทั้งคันนะครับผม เก็บสภาพสวยมันใหม่เลยนะครับผมเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ ของเหลวเราเปลี่ยนทั้งคันนะครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับผม บูชสลักนะครับ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ผานสวยนะครับผาน ผานหกใบยี่สิบสี่นะครับผมตรงรุ่นนะครับ ผานตาช้างนะครับ ดี เอช สองสี่หก เอฟ นะครับผม เอฟ บี พัดนะครับ สลักใหม่เลยแขนกลางใหม่นะครับผม เป็นก้ามปูนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เช็ครั่วซึมนะครับ เรียบร้อยนะครับพอ พี ที โอ เต็มนะครับ พร้อมใช้งานรั่วซึมไม่มีนะครับ เราเก็บ สติกเกอร์จากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับ เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับผม เห็นไหมครับ สวยๆเลย ลูกหมากนะครับเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับผม สลัก นะครับ ใส่ให้ใหม่เลยนะครับ ชุดใบมีด โรตารี่ตาช้างนะครับผม อ่าฟันโรตารี่ก็พอใช้นะครับผม เราให้โรตารี่เรียบร้อยนะครับสามชิ้นเลย ไม่ได้ไปซื้อโรตารี่เพิ่มนะครับ โรตารี่ตาช้างนะครับผม อ่า คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับคันนี้มีท่อไถเทสวยๆด้วยนะครับผมราคา สี่แสน ห้าหมื่น บาทนะครับผม ไม่ไกลส่งฟรีนะครับ ไม่เกิน สี่ร้อยกิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผมอ่าสตาร์ทดูหน่อย อ่า มาฟังเสียงเครื่องดูนะครับผม เสียงเครื่องนุ่มๆเลยนะครับผมแน่นๆเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เงียบๆเลยนะครับผม ใส่ท่อไถเทด้วยเรียบร้อยนะครับใบมีดขึ้นหน่อย เห็นไหมครับ ใบมีดขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม ไม่ช้านะครับ มาดูผานนะครับ อ่าผานก็ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผานยังสวยๆเลยตาช้างนะครับผม คันนี้สามไป สี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับผม โทษทีครับ ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์นะครับมาดูรถได้นะครับผม มีรถให้เลือกซื้อหลายคันนะครับผมหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับเดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะครับผม เบอร์โทรศูนย์เจ็ด เก้าห้าสี่ สามสองสองห้าครับผม เรามีหน้าร้านจัดส่งจริงนะครับสวัสดีครับผม